รัฐมนตรีกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนาม ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราย้ำ แพทย์พยาบาลต้องปลอดภัย ผู้ป่วยติดมารักษาหาย มีเตียงมีหมอ วันที่ 29 เมษายน 2564 นายอเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เดินทางมาตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนาม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์บางคล้า ในส่วนที่เป็นโรงพยาบาลสนาม มีเตียงรองรับได้เกือบ 200 เตียง คำนึงถึงความโปร่งโล่งสบาย เป็นอาคารชั้นเดียว ติดเครื่องปรับอากาศ ใช้เตียงกระดาษที่นอนและหมอนยางพารา มีข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นของผู้เข้าพัก ปัจจุบันยังไม่มีผู้เข้าพัก ส่วน โลคอลควอรันทีน เป็นอาคารอเนกประสงค์จำนวน 35 เตียง มีผู้ติดเชื้อเข้าพัก 31 ราย มีแพทย์และพยาบาลดูแลอย่างดี นายไมตรี ไตรติลานันท์ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราได้รายงานว่า ณ วันที่ 29 เมษายน 2564 จังหวัดฉะเชิงเทรามีผู้ติดเชื้อจำนวน 281 ราย หายแล้ว 48 ราย ในจำนวนผู้ติดเชื้อเป็นบุคคลภายนอกประมาณ 3-40 ราย โดยคำนึงถึงแพทย์พยาบาลต้องปลอดภัย ผู้ป่วยติดมารักษาหาย มีเตียงมีหมอ ขณะที่นายอเนก เหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมได้กล่าวว่า ขอนำความห่วงใยจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มายังบุคลากรทางการแพทย์ และชาวฉะเชิงเทรา กระทรวงพร้อมจะเป็นกองหนุน ทำงานร่วมกับทุกจังหวัด เพื่อรับมือกับโควิด-19 ระลอก 3 นี้ และจะขยายเตียงสนามให้ได้มากกว่า 12,000 เตียง ทั่วประเทศอีกด้วย น้องมะม่วงรายงานค่ะ